เอาครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอยู่ผม Teelek ในเกม Rangers กันเช่นเคยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมาปั้นเมกุมิน max เลยแล้วกันนะครับเพราะว่ากบผมเนี่ยพร้อมแล้วนะครับเดือนนี้ได้แจกกบค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับนี่นะนี่มีกบ4ตัวนะครับตอนแรกมี2แล้วก็เดือนนี้แจกอีก2นะครับจากตาราง login แล้วก็ภารกิจนะครับก็ได้ไปเป็น4จริงๆเนี่ยมีตัวที่น่าสนใจอยู่ทั้งหมด3ตัวนี้ครับก็มีเลมเอเลนแล้วก็ เมกุมินนะครับซึ่ง ดูจากทรงนี้น่าจะให้เมกุมินอันดับหนึ่งนะตอนนี้เพราะว่า damage แรงน่าจะเป็นตัว damage ที่แรงสุดในเกมนะครับจาก นี่นะครับพลังโจมตี2.7 ล้านคือ ดูเทียบกับเลมนะครับ1.5 ล้านอันนี้2.7 ล้านนะครับก็คือแรงมากแล้วก็อันนี้นะครับความเสียหายเนี่ย มีคูณ 4,500% เลยนะแล้วก็ยืนไกลไกล500 จุดนะครับถูกใจมาก skill อะไรก็ cooldown ต่ำนิดนึง มีหยุดเวลาครับ แล้วก็ความสามารถ9 ดาวนี่ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจอาจจะมีต้านทักษะไม้น่าจะพอได้อยู่นะครับคือแบบ status มันน่าปั้นจริงๆนะเป็น9ดาวเนี่ยมันน่าจะโหดมากเลยนะ ส่วนเลมนี่ปั้นมาน่าจะ คล้ายๆเดิมนะครับนะ skill แบบหากินก็คือแบบ skill ผลักไปแนวหลังนะซึ่งปั้น9ดาว max ขึ้นมาก็ไม่น่ามีผลอะไรมากนะครับ ส่วนเอเลนก็ผมว่ามันถึกพอแล้วนะครับไม่ต้องไปถึกเพิ่มหรอกเอา damage ดีกว่านะโอเค เมกุมินเดี๋ยวจัดการ
Okay.
คือผมไม่ได้ปั้น9ดาวมาเป็นชาติแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดปั้นแล้วมันจะมีปัญหาเรื่อง cooldown กับแร่ธาตุที่เยอะขึ้นนะเดี๋ยวดูกันว่าจะ ได้ ความสามารถอะไรนะครับอยากได้ไอ้นี่ธาตุไม้เหมือนกันนะไม่น่าได้หรอกแล้วก็วัตถุดิบนี่จะน้อยๆหนึ่งเพราะว่าผมย่อยไปหากบโอเค เอาเลยนะ เอาเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยกดเร็วเฮ้ยเมกุมิน นี่มันอะไรกัน โอ้ฟื้นพลังอะไรกันเนี่ยโอเคเดี๋ยวแคปกัน อันนี้อัดยังเนี่ยอุ้ยทองอลางชางสวยมาก เนี่ยเมกุมินมันนอกมันจะเหมาะกับสีทองมากกว่าแล้วก็โอเคความสามารถฟื้นพลังก็ตายแล้วเกิดใหม่นะครับถือว่า ไม่รู้อ่ะมันก็โอเคนะครับ ช่างเถอะเดี๋ยวต้องไปเพิ่มระดับให้มันด้วยซึ่งเลเวลแบบ9ดาวนี่ค่อนข้างจะอัพยากพอสมควรเลยนะผมก็ทำการฟาร์มพวก ไอ้ กิกกี้มานะครับ หมูหันนะ โอเค max แล้วนะครับ max 160อะนะ <laughs> เส้นทางอีกยาวไกล โอเคเดี๋ยวมาดู status กันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ โอเค160ถือว่าเล่นได้นะครับ แต่ว่าดูสิ cooldown มันจะยัง7วินะแล้วก็แร่เนี่ยเพิ่มมาเป็น 2,000 นะครับบอกเลยว่าคือถ้าเกียร์ไม่ดีเนี่ยมันไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่นะพวกร่าง9ดาวอะไรเงี้ยครับผมเลยไม่ปั้นนะแล้วพลังโจมตีเพิ่มเป็น3ล้านนะครับจาก2ล้าน7 status สูงขึ้นนะครับเนี่ยแต่ก็เท่านั้นแหละนะจริงๆผมไม่ค่อยบ้า status เท่าไหร่หรอก ก็เดี๋ยวเราปั้นกันต่อเลยนะครับ เราจะยัดกบ9ดาวแล้วนะ ยัดแล้วนะกบ9ดาวที่เก็บสะสมมา ผมยกให้เมกุมินหมดเลยนะครับ จัดไปครับ รับเลยครับโอ้ย กดเลย เอาเลยเด้อเธอจ๋า เอาเลย เอาเลยนะ ไม่เก็บนานขอแบบ ลีลาหนึ่งโอเคกดเลย โอ้ เย้ แค่นี้เหรอ โอเคหมดแล้วนะกบ9ดาวโอเคครับ max ตัวที่2นะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ max เพราะว่าต้องไปฟาร์มเพิ่มนะครับเดี๋ยวตัดอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวขอดูสภาพตอนนี้เรามีถ้าปั้นเมกุมิน max ก็จะมีตัว max 2ตัวเป็นเบลล็อกกับเมกุมินนะครับเบลล็อกนี่จะเป็นตัว damage ข้ามหลังนะจัดการแผงหลังให้ส่วนเมกุมินน่าจะเป็นตัวจัดการแท้งที่ดีเลยนะครับเพราะว่า มันไม่ skill ข้ามหลังกันเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ damage ที่ชดเชยมาคือแบบ มหาศาลมากแล้วก็ นี่นะครับมีหยุดเวลาให้มียืนไกลอะไรเงี้ยก็คือแบบเป็นตัวแผงหลังแบบ ที่โอเคที่สุดในเกมนี้แล้วแหละนะครับตัว damage อันดับหนึ่งในเกมนี้ มีใครจะเถียงมาล่ะเดี๋ยวเราไปฟาร์ม ในนี้กันต่อนะครับเดี๋ยวหาตัวฟาร์มดีๆก่อนเอาตัวนี้กันนะมาดูกันว่า มันจะฟาร์มยากเปล่านะครับ ผมว่าหมูเนี่ยมันฟาร์มง่ายสุดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวลองดู ประมาณนี้นะครับก็จะได้มาแต่ว่าทีมเหมือนแบบคลังเก็บของมันไม่พอนะครับมันก็ต้องมาฟาร์มบ่อยหน่อยไอตัวนี้ก็ ตียากกันเดี๋ยวลองดู จริงๆนะผมคิดว่ามันอาจจะสู้ไม่ไหวแต่ก็ไหวก็โอเคนะครับถ้าไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวต้องหาตัวธาตุไฟที่แบบดีๆมาใส่เพิ่มนะไม่ต้องเป็นที100ละ โอเค ตัวนี้มันดูเร็วกว่าใช่ปะ ก็ อันนี้ก็เร็วขึ้นเร็วขึ้น แต่หมูเร็วสุดอ่ะ โอเคโห drop น้อยจัด ไอพวกธาตุน้ำนี่ผมไม่อยากไปตีมันเลยนะเพราะว่า คือความสามารถมันโกงเกินนะครับแบบ ลำนำเย้ายวนเงี้ยโอ้โห อยู่ คือแบบถ้าเราไม่กดเองมันจะแพ้เอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอฟาร์มตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เอ้ยเดี๋ยวนะลองใส่เมกุมินดูดิว่าเกมจะจบไวขึ้นแค่ไหนนะครับ จบไวขึ้นก็จะใส่นะครับเพราะว่าขี้เกียจรอ มันก็ไวขึ้นอยู่ ไวขึ้นเลยแหละ หวังว่าขนนกจะพอนะ
เธอรักฉัน ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศครีมและชา เธอรักฉัน ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศครีมและชา เธอรักฉันนะ ฉันรักเธอ เธอรักฉัน ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศครีมและชา
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็น ลูปประมาณนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เราก็จะยัด แล้ว พอมันไม่พอเราก็ต้องไปเล่นใหม่นะครับ แบบนี้วนไปวนไปนะ จริงๆผมว่ามันไม่ได้ใช้ขนนกเยอะเท่าไหร่นะครับ ผมนึกว่าจะต้องหมดไปเป็นหมื่นขนแล้วนะแต่ว่ามันก็ เวลขึ้นเร็วอยู่นะครับ นึกว่าจะ ลำบากกว่านี้ เอ้ยอาจจะแม็กเลยก็ได้นะ เดี๋ยวดูกันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาจริง เอาจริง เอ้ย แม็กเลยเป้า แม็กเลยเป้า เฮ้ย179แล้ว ใกล้ละ ใกล้ละ หลุยเราทำได้ จัดไป เฮ้ย พอดีเปล่า โอ้ย ไม่นะ ไม่พอ โอเค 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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ยังไงดีครับ เรามีมิกุอยู่ทางขวานะครับ มา ไอ้มิกุ ใส่เลย โอเค max แล้ว max แล้วใช่ไหม วู้ let's go ตัว9ดาว max ตัวที่2นะครับ นี่ print screen จาก โอ้โห นี่ 4.2 เป็น 3.5 โอเค ก็ cooldown 3.5 วิปล่อยตัวไวนะครับ พลังโจมตีเดี๋ยวต้องออกไปดูข้างนอก ว้าว โอ้โห สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวดูสะสมเด้ เป็นตัว9ดาว max ตัวที่2ของทีมสายฟรีนะ ก็ ค่อนข้างจะ คุ้มค่าที่ปั้นนะครับ น่าจะคิดถูกนะที่ปั้นตัวนี้นะครับ โอเค นี่ เรียงกันสวยงามนะ เป็นโคลโบ เอาเป็นว่าพลังโจมตีมันเยอะมากนะครับ แล้วก็ คือถ้าเราตอนนี้มันลด cooldown เหลือเท่าไหร่ 2.4 เดี๋ยวเราใส่เป็น option เป็นลด cooldown น่าจะปล่อยตัวไวขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวดูดิว่ามันมีตัวไหนลด cooldown เดี๋ยวเราสลับเกียร์กับ เลมแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากรีนะ มันหายาก นี่นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นลดความเร็วการปล่อยตัว เอ้ย เพิ่มความเร็วการปล่อยตัวหมายถึงแบบลด cooldown นะครับ ก็จะได้เป็น1 จุด เอ้ย ถูกแล้ว 1.8 วินะครับ เร็วมาก ก็คือมันมีประโยชน์ยังไงนะ ถ้าเกิดมันลดต่ำประมาณ 2 วิลงไปมันจะทำให้เราสามารถปล่อยตัวแบบ คือแบบ เราสลับทีมมาทีม A อย่างเงี้ยเราจะปล่อยเมกุมินได้2ตัวนะครับในขณะที่ตัวอื่นจะปล่อยได้แค่ทีละตัวนะ ถือว่า น่าจะทำให้ทีมแบบพัฒนามากขึ้นอยู่ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยว จริงๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเกียร์ยังเป็นสภาพนี้อยู่นะครับดูสิโอ้โหสภาพ เบาล็อกกับเมกุมินนะครับ max แต่ว่าดูเกียร์ที่ใส่ก็เดี๋ยวตอนนี้ 9,739 นะครับ ruby เดี๋ยวดองต่อไปเรื่อยๆสักพักน่าจะไปสุ่มเกียร์เดือน6นะครับเดือนมิถุนามั้งถ้าจำไม่ผิดถูกละ แล้วก็จะสุ่มเกียร์แบบช่องกลางกับช่องท้ายนะครับคือรอบนั้นมันจะเป็นช่องกลาง7ดาวช่องท้าย8ดาวเราก็จะหาเกียร์ธาตุไฟดีๆมาให้เมกุมินใส่แล้วมันก็จะโอ้โหมหาเทพนะครับตอนนี้มันก็เทพอยู่แล้วนะเพราะว่ามีเกียร์ริวโกโอเค ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปย้ายไปเล่นในแท็บเล็ตดีกว่านะครับเดี๋ยว PVP ให้ดู โอเคครับโอเคตอนนี้ก็อยู่ในแท็บเล็ตนะเพราะว่าถ้าเกิดเล่นในคอมมันจะกดใช้เมาส์แล้วมันกดยากนะครับผมถนัดแท็บเล็ตมากกว่าแต่ว่าจอมันจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแท็บเล็ตไงแล้วก็โอเคเมกุมิน สวยงามมากนะครับ4พลังโจมตี4,600,000เดี๋ยวผมคำนวณดีกว่านะผมจะใช้สูตรคำนวณแบบประมาณนี้นะ4 4 6 6 1 0 2 0โอเคแล้วก็บวกอีก เท่าไหร่มี 44% นะครับแล้วก็อันนี้อีก246 246บวก44เท่าไหร่โอเคคิดไม่ออก020บวก690% 36แล้วก็ จับคูณ45นะครับก็คือพลังโจมตี skill นี้นะครับแล้วก็ ยังคูณ2ด้วยเพราะว่ามันปล่อยได้2ครั้งครับ เพราะว่าแบบ มัน cooldown ไวขึ้นนะก็จะกลายเป็น damage 3,300นะครับ ประมาณนั้นแหละ ต่อการปล่อยตัวแบบ สับมาทีมหนึ่งโอเค ก็น่าจะเป็นแบบอะไรที่ <laughs> โอ้โหแรงมากนะนี่ยังใส่เกียร์แบบบ้านๆอยู่เลยนะครับไม่อยากจะคิดว่าถ้าเกิดมีเกียร์ดีๆแบบใส่อัปเกรดธาตุมันจะขนาดไหนนะ เดี๋ยวขอลองเล่นดูก่อนนะครับว่า ไอ ฟื้นพลังเนี่ยมันจะ ใช้ดีไหมจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเปิดแบบไม่ได้แบบไม่เห็นมัน ตายก็ อาจจะไม่ต้องอุ้ยลืมปล่อยตัวเมกุมิน2ทีนะครับนี่นะมันปล่อยได้2ทีนะครับดูอู้นี่ดูตัวอื่นมันจะปล่อยได้แค่ตัวทีนะครับแต่เมกุมินนี่พิเศษหน่อยเพราะว่า มัน max แล้วมันก็มีเกียร์ที่แบบ perfect อ่ะ มันก็เลยปล่อยได้2ทีครับมาพลังโจมตีอะไรก็จะถึกมากเอ้ยถึกป้าเลยมันก็จะแรงมากแต่เมื่อกี้นี้เขาก็ตึงอยู่ แล้วผมกด อุกกาบาตทำเพื่อ อ๋อนี่ไงนี่ไงได้อยู่นะได้อยู่ตายเกิดนะครับ โอเค ก็แผงหน้าเขาอาจจะยืนไม่ได้นะ แล้วพอโดนกดเข้ามาอัดป้อมอย่างนี้นะครับ เมกุมินก็จะทำงานได้ดีพิเศษเพราะว่า ทุกตัวจะโดน skill เมกุมินกันหมดนะครับ แบบตัวที่จะ หลบได้ก็ หลบด้วยระยะยืนไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่ากดหน้าป้อมนี่เมกุมินอัดบ้านนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห ตีแรงจัดๆ เอาจริงผมรู้สึกว่าความสามารถนี้ก็ไม่เลวเพราะว่า แบบ หนูคนนี้ก็ใช้เหมือนกันเหรอ ลองดูดิ คือ มันเป็นแค่แบบลดต้านทักษะธาตุไม้อะแบบ คือส่วนใหญ่ผมก็ ไม่ค่อยแบบ สนใจแบบจัดการธาตุเอ้ยลืมปล่อยตัว2ตัวเสียดาย ไม่ค่อยแบบอยากจัดการธาตุไม้อะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมาจัดการแบบธาตุอื่นแบบ overall นะครับ ทุกธาตุนั่นแหละ โดนเมกุมินหมดอะแสงมืดอะไรก็ยืนไม่ไหวแล้วนะครับ คือไม่ต้องไปหาธาตุแบบเนี่ยโอ้โหตีธรรมดาทีเดียวม่องเลย อุ้ยแรงขึ้นนะเนี่ย คือเห็นผลนะครับ โอ้ my god เล่นดีเล่นดีโห ของจริงตัวนี้ แม็กคุ้มนะครับ บอกเลย ตัวนี้ใช้ตัวบินเดี๋ยวเราจัดการแบบไม่ต้องใส่ตัวกันบินเลยนะ เพราะว่าเมกุมินเราจะ ระเบิดบิสปรมาณูนิวเคลียร์ลงฮิโรชิมาทั้งบาวล็อกแล้วก็เมกุมินนะครับ double ตัว damage ไม่มีใครยืนได้บอกเลย ยืนได้ก็ต้องไปทานน้ำมาแหละ ดูดูดูครับดูดูดู อ๋ออ๋ออ๋อ จะมีใครยืนได้ ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นช่วงที่ให้ ความสามารถฟื้นพลังมันทำงานติดดีเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบ ดูดิ โดนกดนะครับ โอ้ เดี๋ยวตัวบินเขาเอาเรื่องอยู่ โอเคพัดก่อนนะครับ ไม่เป็นไรโอเค เนี่ยนะมันโหดอย่างนี้เลย อาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มันจริงมันก็ชัดเต็มตาแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปรีวิวใน stat หลักให้ดูก็ได้นะ ผมว่าทีเดียวแตกบอกเลยไม่มีอัปเกรดธาตุด้วยนะครับ ปกติด่านบอสนี่ถ้าไม่มีอัปเกรดธาตุก็ จะ แบบ มันจะตีไม่ค่อยตายนะครับ อันนี้มาดูกันว่าฮิตเดียวจะเป็นไงมั่ง อ่ะปล่อยตัวเดียวนะครับ ปล่อย skill ดี อ๋อโอเคฮิตโอเคมันไม่ตาย ไม่เป็นไร ถือว่าแรงอยู่นะ ปกตินี่ ยังไม่ถึงครึ่งหลอดกันเลยนะครับ ตัวนี้คือออกมาทีเกือบตาย ยังไม่มีอัปเกรดธาตุด้วยซ้ำ โหดเอาเรื่องแล้วก็ปล่อยตัวได้รัวๆด้วยนะครับเนี่ยปั๊มปั๊มปั๊มเนี่ยโอ้โหเมกุมิน นึกว่าแบบ <laughs> ตัวระเบิดเลยโอ้โห เนี่ยดู วู้ ตัวนี้นะครับ ขอสรุปย้ำๆอีกครั้งหนึ่งว่ามันเก่งยังไง อย่างแรกเลยคือมันเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ คือ damage base อาจจะไม่เยอะสุดแต่ว่าพอคูณกับอันนี้เนี่ย 45 เท่าก็กลายเป็นตัวที่ damage แรงสุดในเกม แล้วก็อันดับ 2 ก็คือ มันระยะยืน 500 จุดนะครับ ยืนไกลมากแบบ โอ้โห ถ้าเกิดไม่พัดไม่โดนอัดป้อมก็คือแบบ ไม่มีใครตีถึงมันแล้ว แล้วก็ นี่นะครับ ความสามารถหยุดเวลาเป็น meta แน่นอนนะครับถึงอนาคตจะเปลี่ยนเป็นแร่หนือแต่ก็ คือก็เก่งอยู่ดีแหละ แล้วก็ skill โจมตีก็จะแบบมียกเลิกอมตะยกเลิก buff แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักด้วยนะ คือแบบมันไม่ได้มีแค่ damage แล้วมันมีแบบป่วนอะไรด้วยนะครับ ไอ้ skill ยกเลิกผลลัพธ์ buff นี่ค่อนข้างโอเคด้วยนะ เพราะว่าบางทีทีมศัตรูจะมีแบบตัวที่มี buff เพิ่มพลังชีวิตหรือ buff หลบต้าอะไรอยู่ก็โดนตัวนี้ล้างออกก่อนนะครับ แล้วค่อยตีเข้าคือแบบตีเจาะเกาะอีกอะเจาะมีเจาะอมตะแล้วก็เจาะ buff อีกนะครับ แล้วก็ยังทำให้ชะงักอีกนะคือแบบโอ้โห the best skill buff ก็ใช้ได้นะครับ มีเพิ่มใช้ทักษะอะไรอย่างงี้ไม่ได้ใช้หรอก ประมาณนี้นะครับสำหรับการปั้นเมกุมินครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆนะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็นี่ดูเอาโหด จัด ประมาณนี้นะบ๊ายบายทุกคน